วัสดีค่ะคินฐิติค่ะวันนี้นะคะ มาเปิดกับชุดกล่องใหญ่ ๆ เลยนะคะ ก็วันนี้จะพามาชมนะคะ เป็นเหรียญนี่เลยนะคะ เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะคะ ที่ระลึก หนึ่งร้อย ปีสภากาชาดไทยนะคะ ปี สองห้าสามหก ครบชุดเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดเนื้อทองคำขัดเงานั่นเองนะคะ ก็จะมีเนื้อทองคำขัดเงาหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อเงินนะคะ เนื้อเงิน แล้วก็มีเนื้อทองแดงที่เป็นเหรียญใหญ่ เนื้อทองแดงอ่าเนื้อทองแดงรมดำเหรียญใหญ่หนึ่งเหรียญนะคะ เดี๋ยวให้น้องโฟกัสก่อน เหรียญใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีเนื้อทองแดง เหรียญเล็กนะคะ อีกหนึ่งเหรียญนะคะ ก็มาพร้อมครบทั้งชุดเลยนะคะ เฮียเขามาแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมนะคะ ซึ่งกล่องเดิมนะคะเขาก็จะมีเขียนตรงนี้นะคะ ที่ระลึกนะคะ บริจาคอ่าบริจาคเงินสร้างนะคะ อาคารนวมินทราชินีนะคะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยปี สองห้าสามหก แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ อย่างนี้เลยเป็นกล่องสีขาวๆกล่องใหญ่ๆนะคะ ตึง ต้องขอบคุณเฮียท่านนี้มากๆเลยที่มาแบ่งปันให้คินฐิตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เหรียญเนื้อทองคำกันดีกว่านะคะ ปกติเนี่ยคินฐิติจะเคยรีวิวเป็นเนื้อทองคำธรรมดาไปนะคะ แต่รอบนี้นะคะ มาครบชุดแบบนี้ก็จะเป็นเนื้อทองคำขัดเงานั่นเองนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเสด็จพ่อรอรอห้านะคะ แล้วก็จะมีเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ นี่เลยนะคะ น้ำหนักของตัวเหรียญเนื้อทองคำนะคะ เขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด กรัมบวกลบนะคะ อย่างเหรียญนี้ก็อยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด กรัมนะคะ แล้วด้านหลังก็เป็นอาคารสภาชาสภากาชาดไทยนะคะ แล้วเขาก็จะมีเขียนว่าร้อยปีสภากาชาดไทยปี สองห้าเอ่อ สองสี่สามหก ถึง สองห้าสามหก นั่นเองนะคะ ชื่อ อันนี้มาแบบสวยมาก เผื่อพี่ๆอยากเก็บสะสมนะคะ ชุดนี้ก็เรียกได้ว่าได้ครบชุดเลยนะคะ หรือพี่ท่านไหนมีนะคะ อยากแบ่งปันนะคะ ส่งรูปมาทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ร้านอยู่ชั้นสาม ห้างพาณิชย์งามวงวาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลย เผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทอง กรอบทองพระเครื่องมาทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจคินฐิติ TK ด้วยนะคะ คิดลืมให้ชมนะคะว่านี่เป็นเหรียญทองคำแล้วก็เนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินก็จะเหมือนกับเนื้อทองคำเลย ด้านหน้าด้านหลังคือของทุกเนื้อเนี่ยเขาจะเหมือนกันนะคะ อันนี้ด้านหน้าเนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลังเนื้อทองแดงรมดำ อันนี้ก็จะใหญ่มากนะคะ หนักด้วยหนักมาก ชึ่งเหมือนกันทั้งทุกเอ่อทั้งชุดนี่ ชื่อขอบคุณสำหรับที่รับชมกันจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณเฮียมากๆที่มาแบ่งปันให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ